ผ่านมานะแล้วก็
ครับพี่เดี๋ยวเริ่มทำให้นะตัวนี้ก็
ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ ถ้าเราดูนะในเรื่องของ Grayscale เนี่ยก็ในช่วงวันที่
หลักๆเลยสำคัญเลยตัวนี้
9 มีการเทขายหรือว่ามีแรงเทขายเพียงแค่
สัญญาณออกข้างเดียวเนาะเช็คหมดแล้ว ไม่มาเลยตอนนี้
51 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าคน
ครับ สัญญาณ main output ออกข้างเดียวนะตอนนี้
ที่โอเคอาจจะอยากจะ exit
อันนี้ pan ซ้าย
ออกจาก Grayscale ดูเหมือนว่า
ทางซ้ายมา pan ซ้ายนะทางซ้ายมา
จะออกไปแล้วนะครับ หรือแรงเทใกล้จะหมดแล้วหรือไม่นะครับ
นะ
แต่ที่แน่ๆโอเค
pan ขวา
สิ่ง
หายเลย pan ขวาหายเลย นะตอนนี้ เช็คอะไรหมดแล้วทางผ่านอะไรเช็คหมดแล้วลองล้างลองสะกิดแล้วดูแล้วไม่มีมาเลยตอนนี้ น่าจะมีอะไรช็อต นะ main out น่าจะมีอะไรช็อต
นะครับที่ถือว่าเป็น
หรือไม่ก็สไลด์เสียอะไรเงี้ย
ที่สุดในแวดวงของ ETF นะครับล่าสุดก็
ก็ตรงนี้เดี๋ยวซ่อมอาการ
โฆษณานะครับนะใน
main out ไม่ออกข้างแล้วก็เช็คล้างทั้งหมดนะเบื้องต้น ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมแจ้ง ไปในไลน์ครับ ครับพี่อาการฝั่ง R ช็อตนี่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
ก็คือประเทศอเมริกาทั้งหมด ในเชิงเปรียบเทียบ นั่นหมายถึงว่าประเทศที่แข็งแรงกว่า แม้ว่าจะดูอ่อนแอ ก็ตามนะ
pan L
แต่มันอ่อนแอกว่าไอ้แต่มันแข็ง แรงกว่าคนอื่นมันก็จะแข็งค่าโดยอัตโนมัติ
pan R
ถึงแม้จะดูอ่อนแอแต่ก็ยังแข็ง
นะครับ ซ่อมเสร็จแล้วอาการนี้
พูดง่ายๆคือป่วยในโรงพยาบาลทั้งหมด
แล้วก็เดี๋ยว บอร์ดนี้เช็คล้างทั้งหมดแล้วบอร์ดนี้แล้วก็เหลือ
ในโรงพยาบาลทั้งหมดเลยนะ แต่มีคนหนึ่งอยู่ ICU มันก็ต้องอ่อน
ที่เหลือก็เหลือเช็คล้างทั้งหมด
คนหนึ่งอยู่ห้องพักธรรมดาแต่ป่วยไหมป่วยนะแต่มันก็ดูแข็งแรง
แล้วก็เช็คละเอียดอีกรอบนึง ครับพี่มิกเซอร์ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะตอนนี้
เราควรจะต้องเข้าไปเรียนรู้เขาอยากทำอะไร
เช็คล้างทั้งหมดแล้วแล้วก็ซ่อมอาการ
แน่นอนเริ่มต้นต้อง ทดลองทำเยอะๆแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาชอบอะไรจาก
ช็อตหมดแล้วตอนนี้ ครับ
เก่งทางไหน
main LR ออกหมดแล้วตอนนี้ครับ
แล้วก็ค่อยๆเจาะลงไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว
pan ซ้าย pan ขวา
สำหรับผมเองอันนี้
ปึ๊บ
ผมถ้าส่วนตัวเองอ่ะ
อันนี้สำคัญนะครับเอฟเฟก
ผมสนับสนุนการทำ homeschool ที่พ่อแม่ตั้งใจทำไม่ใช่ไปฝากใครทำนะ
ชุดนี้ อาจจะปรับสุดก็ได้ หรือปรับสักประมาณกลางๆก็ได้
ไม่เหมือนกัน
แต่ว่าสำคัญเลยคือตัวนี้
ขนลุกเลยนะฮะโอ้โหเพราะว่า
ตัวที่เขียนว่า main mix ตัวนี้
งานเลี้ยงลูกนี่เหนื่อยกว่าทำงานทำธุรกิจเยอะเลยนะครับ
สวิตช์ตัวนี้นะ สำหรับเอฟเฟกนะ ต้องกดนะถ้าไม่กดไม่ออกนะ
ก็ ผมว่ามันเป็นต้องบอกว่าอย่างนี้ผมว่าธุรกิจมันคืออะไรที่เราเคยทำแล้ว
ตัวนี้ ต้องกดนะตัวนี้ แล้วก็
และมันเคยประสบความสำเร็จแล้วเพราะยังไงเราก็รู้ว่ามันต้องทำยังไงแต่ถามว่าแน่นอนการเลี้ยงลูกการดูแลลูกมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับ
ปล่อยเอฟเฟกนะครับ นะ
ทุกคนและเราไม่รู้ครับว่าลูกเราโตขึ้นไปในแต่ละ
เอฟเฟกอันนี้เอฟเฟกออกแล้ว
step จากหนึ่งประถมมัธยมมหาลัยเรียนจบมีครอบครัว
send effect aux 4
มันจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆซึ่งเราไม่เคยมีลูกที่แต่งผมก็ยังไม่เคยมีลูกที่แต่งงานแล้วเพราะฉะนั้นเรายังต้องมี journey เรายังต้องมี time ในชีวิตท
เอฟเฟกออกหมด แล้วก็ aux 1 aux 2 aux 3ออกหมดแล้วครับตอนนี้ อันนี้เอฟเฟกอันนี้
ี่มันเปลี่ยนไปที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆ
main effect อันนี้สำคัญสวิตช์ตัวนี้ต้องเปิด
อันสุดท้ายคำถามสุดท้ายแล้วครับอันนี้ผมว่าอยากรู้เองด้วยนะครับนั่นคือ
ครับ แล้วก็เอฟเฟก ตัวนี้เป็นเอฟเฟก mute เนาะตัวนี้ครับ
ลูกเนี่ยนะครับมันต้องมีความแบบ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับพี่
คือผมเห็นคนที่แบบไม่ได้